กอดหมู่เนาะติ
เพิ่นว่าขึ้นฮอดหมู่สิเฮ็ดจังไดได้ก็เหลือกันอยู่ส่ำนี้ออดตอดอยู่แหมหมู่หลายๆก็บ่อยู่นำจักคน
ที่เราผู้อยู่ไกล นานรวยนานมีเงินแล้วสิบินไปหาอาทิตย์ละเทื่อ
โอ้ยไปโลดนี่ไปมื้อเว้นมื้อไปไปเรื่อยๆเขาจะบ่เฮ็ดให้มันแบบ เมิดเทื่อเดียวจนว่าเกลี้ยงบัญชีจังซี้นะ ตังพุทธอุรังคธาตุงศิรสานามามิ สุวรรณรัชตังรัตนังปณีตังพุทธอุรังคเจติยังหังวันทามิสัพพทา
เอวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ฝนตก
ได้บ่อ้อไลน์บ่ สวัสดีค่ะ ทุกท่านวันนี้เรามานครพนมกันนะคะ วันนี้เรามากับดีเจเชนหรือว่าน้องเชนแล้วก็ออแอเพื่อนรักเปิ้ลเอง วันนี้เรามาทำบุญกันที่พระธาตุพนมหรือจังหวัดนครพนมนะคะ
I'm no longer broken hearted. So glad I came here tonight. And I see you got what I wanted. Baby, you got what I like. I can see that you're watching me. Come over, talk to me. Need you to give me a sign. You got that something sweet that don't come easily. It's what I need tonight.
หันหน้ามาหน่อย วิดีโอ ไหว้ด้วยค่ะ ไหว้ด้วยค่ะ กราบด้วยค่ะ
เดินทางมาถึงอันดับแรกท่านไปบูชาดอกไม้ก่อนนะครับ เดินทางผ่านประตูเข้ามา ดอกไม้จะอยู่ซ้ายมือ ท่านก็ไปบูชาไปหยิบได้เลย เป็นไทย นี่นะ เป็นบุญเป็นกุศล ขยับเข้ามาเลยนะครับ ถวายค่าน้ำถวายค่าไฟ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ เขาจะบ่เฮ็ดให้มันแบบ เมิดเทื่อเดียวจนว่าเกลี้ยงบัญชีจั่งซี้นะ
ฝนตก ไปหาซื้อปลานาเขียง
มีสองเจ้า สองเจ้าที่อยู่ตรงนี้แม่เพิ่นอยู่นี่เดี๋ยวต้องไปเบิ่งก่อนว่า ก็จะมีปลาดุกปลาอีก โล 80 ซ้ำกันว่าจะแม่ขายโลเท่าไหร่จ้ะปลาดุกขายโลเท่าไหร่จ้ะปลาดุกขายโลเท่าไหร่จ้ะ ไม่รู้ว่าได้ยิน
ซ้ำกัน
80 คือกัน สิบอกว่าโอ้ถาก่อนเด้อขอไหว้ก่อน
ไปร่มๆฮอดหม้องแล้วล่ะ อดมาได้ปานนี้อดอีกจักหน่อย
แม่น ตังพุทธอุรังคทาตุงศิรสานามามิ สุวัณณรัชตังรัตนังปณีตังพุทธอุรังคเจติยังหังวันทามิสัพพทา
I'm no longer brokenhearted. So glad I came here tonight. And I see you got what I wanted. Baby, you got what I like. I can see that you're watching me. Come over, talk to me. Need you to give me a sign. You got that something sweet that don't come easily. It's what I need tonight.
ใจเย็นๆค่ะ โพสท้ายกันที่ ไปทุกคนมันแบบใจเย็น เป็นห่วงเป็น น้ำมันแห้ง
ภวัง
ตะระมา
ปะระมา
นะรูโป
นะโรโป
มะตัง
มะตัง
อวิตา
อวิตา
ปุนะ
ปุนะ
อัคคะเหสุง
อะคะเหสุง
ทุกโขหิ
ทุกโขหิ
รุทโธหิ รุทโธหิ
รุโทหิ
ปุมา
ปุมา
สะมาพะโม
สะมาคะโม
อัสสะ
อัสสะ
สะนาง
สะนาง
โพชะปุต
โอชะปุต
ตานัง
ตานัง
คัจฉะ
คัจฉะ
ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล
ข้าพเจ้านางสาว
นางสาว เกิดวันที่ และเจ้าของกายสังขารนี้ ขอปล่อยสัตว์ทั้งหมดที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้า เพื่อให้ชีวิตและอิสระแก่สัตว์ทั้งหมดนี้ ขอปล่อยเพื่อเป็นที่พึ่งแก่ตนเอง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ เพื่อส่งผลบุญให้แก่ตนเองและเจ้าของกายสังขารนี้ หากตัวไหนยินดีขอให้นำความสุขและโชคลาภกลับมาให้ข้าพเจ้า ตัวที่ให้กับศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรจงนำเอาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพเคราะห์เสนียดจันไรออกไปจากตัวของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดขอให้พระแม่ธรณีพระแม่คงคาเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเกณฑ์ชะตาของข้าพเจ้า ท่านพญายมพญานาคราชจงเป็นสักขีพยาน รับทราบกุศลเจตนาของข้าพเจ้า และช่วยคุ้มครองชีวิตสัตว์ ให้ปลอดภัยจนสิ้นอายุขัย ด้วยอำนาจกุศลผลบุญนี้ จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้าและเจ้าของกายสังขารนี้ ให้กลับกลายเป็นดี มีความร่มเย็นเป็นสุข การงานประสบความสำเร็จเงินทองไม่ขาดมือ คนอุปถัมภ์เอ็นดูไม่ขาดหาย สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา มีความสุขความเจริญก้าวหน้าครอบครัวอบอุ่นปราศจากปัญหา ปราศจากมือที่สามที่จะมาทำให้ครอบครัวแตกแยก ปราศจากหนี้สิน สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บป่วย ที่เจ็บป่วยไปแล้วขอให้ทุเลาหรือหายขาดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุสาธุ
สักการะฝูงข่าวสัมปติในกาลบาดนี้นบถึงที่พระเจติยา อุรังคธาตุเจ้า จอมเจติยาเจ้า สาพัญญูผู้เป็นจังภาษาละนังแห่งข้า ได้เศร้าสนอยู่กูวางจบจังจันใสแสง เย็นอย่างจังบ่ต่าง สมสาลานังแห่งข้า
พระธาตุอีกหม่องหนึ่งที่อยากให้มาไหว้คือสถูปเก่าหลวงพ่อพระธาตุพนมไปสิมากะทิมาปล่อยปลาก็ได้มาไหว้ทั้งที่ก็ได้ อันไหว้ทั้งไหนเราก็จะลืมออกมาไหว้พอเพิ่นทั้งนอกน้ำ เพราะว่าเพิ่นเป็น มวลสารหลังจากที่เพิ่นล่มเพิ่นก็อัญเชิญมาไว้สถูป เพื่อที่เสียงเขากราบไหว้อันใดที่บ่สามารถที่สิ
ว่าในข้าวนี้
ประกอบขึ้นให้เป็นของเก่าเพิ่นก็จะมาบรรจุไว้ทั้งนี้
แต่งดีดาง แต่งต่างสัพพทามีดวงดอกมาลาสุขันธาหอมหวนหวนโห
เข้าใจว่ามันบ่ได้เขา
สถานีต่อไปของเราคือ
พระธาตุนคร
พระธาตุนครหรือจังหวัดนครพนมไปไหว้องค์อะไรนะคะ องค์นั้นก็ที่ออกไปดีๆกันแม่
องค์ศรีสัตตะ ผู้ศรีสัตตะ
ไปหาปู่ศรีสัตตะกันเนาะจากที่ว่าบ่ได้มาหาเพิ่นโดนละโดนละมีแต่อ้อกับเพิ่นกับแม่นบอกมา ดูสุดกับอ้อละตอนนี้นะ ไปไหนหรอ จะไปนครพนมค่ะ ไปตัวจังหวัดนครพนมเลย ไปไหว้องค์ปู่ศรีสัตตะ ไปกราบแล้วก็ไปขอพร
เพิ่นทายเหรอเด้
จะไปไหน
จะไป นครพนม ไปไหว้ องค์ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่
เอาเลย
ไม่ เอาใหม่ เกิดหอดมูนอดดิ
เพิ่นว่าขึ้นฮอดหมู่สิเฮ็ดจังไดได้ก็เหลือกันอยู่ส่ำนี้ออดตอดอยู่แหม หมู่หลายๆก็บ่อยู่นำจ้าคน
ที่เราอยู่ไกล นานรวยนานมีเงินแน่สิบินไปหาอาทิตย์ละเทื่อ
โอ้ยไปโลดนี่ไปมือเว้นมือไป
ทำมีหลายไปมือเป็น
ไปจังไดก็ได้ตัวคนมีเงินเนาะเฮ็ดหยังก็บ่ยากเด้บัดสิยากมันบ่มีนี่ล่ะ
เป็นเรามีค่ะเนาะเงิน
ห้องเอากันนะห้องขึ้นทางฟ้า
ไปหาคนเอาทางไหนเนาะมันอยู่ในโหมดในโพง คือกบคือเขียดคือแมงนี่บ่จะได้ไปหาคนเอาเข้าป่าไปตัว อยู่ในเมืองบ่มี
อันสิหายากปานคนมันก็บ่ห้องขึ้นทางฟ้าหันขอเอาตกลงมาให้ปานเม็ดฝนหัน
จะแบบ เออ เออ
แม่นหยังมาว่ากุนเอาพะนะ ไปก็หายากแท้
ห่วย
พ่อแต่เมื่อยแต่คนพะนะ
เอาไปป่าแล้วหาเห็ดเพาะยังโลละ600เนาะ
ปีหนึ่งมานคร ปีนี้ถือว่ามาหน่อยนะ ปกติก็คือเดือนหนึ่งต้องมาให้ได้ประมาณ4 เทื่อนะก็ตกอาทิตย์ละเทื่อ ผ่านมามาบ้านครั้งเดียวนะบ่เคยไกลจักเทื่อถ้าว่าขับรถมานครพนมน่ะขับรถไปหนองคายนี่ไกลไกล จากอุดรน่ะจากอุดรไปหนองคายนี่ไกลหลายบ่สอดจักเทื่อ ว่าสิว่านครพนมว่าซั่นหาวดองๆว่ามันป่าได้น้ำใหม่
ตื่นเต้น ในพระธาตุ
ขึ้นฮอดเด้อันว่าได้มาน่ะ
ในบ้านสิได้มานคร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
วัสสิกาสาติกานิ
วัสสิกสาติกานิ
ปฏิปยุคานิ
ปฏิปยุคานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
พุท อิมังเตมาสัง
พุทธังเตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อิมัสสมิงอาวเส
อิมัสสมิงอาวเส
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปฏิปยุคานิ
ปฏิปยุคานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
และผ้าอาบน้ำฝน
และผ้าอาบน้ำฝน
และน้ำดื่ม
และน้ำดื่ม
เพื่อเป็นสังฆทาน
เพื่อเป็นสังฆทาน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
น้ำดื่มเพื่อสังฆทาน
น้ำดื่มเพื่อสังฆทาน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และความเจริญรุ่งเรือง
และความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
I'm no longer broken hearted. So glad I came here tonight. And I see you got what I wanted. Baby, you got what I like. I can see that you're watching me. Come over, talk to me. Need you to give me a sign. You got that something sweet that don't come easily. It's what I need tonight. I came here for love, for someone to hold me down. I won't give it up. No, I want you to reach out. I came here for love. I Came here for love. I came here for love. I want you to reach out. I'm so ready to get on it. You follow me, we'll be fine. And I'm in too deep, have I fallen without anyone inside? I can see that you're watching me. Come over, talk to me, need you to give me a sign. You got that something sweet that don't come easily. It's what I need tonight. I came here for love, for someone to hold me down. I won't give it up. No.
ตอนนี้เราอยู่ตลาดโต้รุ่งของนครพนมค่ะ ของกินเยอะมาก เราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง ไส้ทอด เอาเลยเอาแอเอาเลย เดินดูกัน กับเสืออันมากระแรงใหญ่ เสือไล่ดอก อ๋อมันรับปิด เอาไว้เดินเหรอ เอาเป็นโฟ โฟค่ะบะหมี่โฟยำเล็กโฟยำสองเนาะ สรุปเรามาจบที่ร้านบะหมี่ ร้านบะหมี่เย็นตาโฟ ร้านเย็นตาโฟ ดูค่ะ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  ฮัลโหล test ฮัลโหล test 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 เสียง อง เอาใหม่ เอาใหม่
เอาเลย
ไม่